วัดห้วยปลากั้ง เป็นอีกหนึ่งวัดสวยชื่อดังในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ภายในวัดมีพื้นที่กว้างขวาง เมื่อเข้ามาถึงด้านในก็จะมองเห็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่สีขาวสะอาดตา และยังมีเจดีย์ที่มีสถาปัตยกรรมโดดเด่น นั่นคือ พบโชคธรรมเจดีย์ เจดีย์เก้าชั้น ที่ด้านในประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ใกล้ๆกันคือพระอุโบสถสีขาวทั้งหลังที่มีความวิจิตรงดงามมาก ทางขึ้นเป็นบันไดนาคปูนปั้นละเอียดละออสวยงาม ภายในประดิษฐานพระประธานสีขาวองค์ใหญ่ ส่วนผนังด้านในก็เป็นลวดลายปูนปั้นสีขาวด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวัดก็คือ เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ ขนาดความสูง เจ็ดสิบเก้า เมตร ตั้งอยู่บนเนินเขาขนาดเล็ก ซึ่งเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพบโชค เป็นประติมากรรมแบบจีนรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทย ภายในองค์เจ้าแม่กวนอิม สามารถขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ซึ่งด้านในตามผนังและเพดานเต็มไปด้วยลวดลายปูนปั้นสีขาวสะอาดตา มีทั้งองค์เจ้าแม่กวนอิมในปางต่างๆ เทพเจ้าองค์ต่างๆของจีน รวมถึงสัตว์ในตำนาน โดยบริเวณชั้นที่ ยี่สิบห้า จะเป็นจุดประตูมังกร หรือบริเวณดวงตาของรูปปั้นองค์เจ้าแม่กวนอิม ที่สามารถมองออกไปด้านนอกเห็นวิวเมืองเชียงรายในมุมสูงได้ด้วย